สิ่งแรกที่เราคิด เราคิดถึงอะไรก่อนเลย
ลูก
คิดคิดว่ายังไง คิดว่าจะดูแลเขาได้ไหม รายได้จากไหนงั้น
คือตอนอันนั้นคิด เพราะว่าในเมื่อแบบ เราขาดเสาหลักอะนะ
อืม
แบบ พรุ่งนี้ลูกจะกินยังไงจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ลูกยังเล็กยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
งานก็เคยคิด อยากจะทำแต่คือว่า มันไม่มีช่วงเวลาที่ว่าแบบ ลูกเลิกเรียนสองโมงครึ่งอย่างเงี้ย มันไม่มีส่วนมากก็คือเลิกห้าโมงสองทุ่ม
เราก็จำเป็นต้องไปส่งลูก ลูกเรียนอนุบาล
อนุบาล
อืม แล้วรายได้เป็นไง หลังจากสามีเสียชีวิต มัน
มันก็ไม่ไม่มีรายได้ไม่มีรายได้อะไรเลย
มันเหมือนไม่มีรายได้เลย เอาแล้วอยู่ยังไง อยู่ได้ยังไง
ก็
เรากินอะไรเราแต่ละวันเราเงินอะไรใช้จ่าย
ก็คือมีส่วนหนึ่งของแฟน
คือ
เงินประกันชีวิต
อ๋อเงินจากต้องทำอะไร
ส่วนนั้น อยากทำงานไงงานแบบ มันก็มีแบบเคยมีเคยไปทำงานแม่บ้านแต่ตอนนั้นลูกมันยังเล็กอยู่
อืม
ไปทำแปดโมงอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนเราทำงานให้เขาไม่เต็มที่เขาก็จ้างอย่างน้อยก็วันละสามร้อย
อืม
ก็เกรงใจเขา
อ๋อ
ใช่เพราะคือเราทำเราทำงานให้เขาไม่เต็มที่เข้าไปแปดโมงเลิกบ่ายสองเงี้ยถ้าเกิดว่าเท่ากับ แปดโมงเลิกสักสามโมงครึ่งก็ก็โอเคไงแต่คือเหมือนเราเอาเปรียบเขานะทำงานให้เขาไม่เต็มที่
ก็เลยต้องออก
ต้องออก
เลยต้องหยุด เคยมีไหมบางวันที่ ลูกขอตังค์หรือลูกจะไปโรงเรียนเราไม่มีตังค์แม้แต่บาทเดียว
เคย บางครั้งเขาเขาหยุดเรียน
อืม เราเคย ข้าวสารก็ไม่มีกิน
เคย
อยากให้ คือวันนี้นะทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อ
อยากมีแบบ ที่อยู่ที่ดีกว่านี้
อืม
ให้มันมิดชิด
มิดชิดกว่านี้นะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านหรือเป็นห้อง ให้มันมิดชิด
คือตอนนี้เท่าที่เห็นนี่คือว่า ประตูที่จะปิดทางขึ้นบันไดก็ไม่มี นะ
ใช่
เอ่อ ฝา หลังคาก็รั่ว นะเวลาฝนตกก็
ใช่อยากได้ห้องสักห้องหนึ่งอย่างเงี้ยแยกเป็นห้องนอนแล้วห้องครัวเล็กๆสักห้องหนึ่ง
นอนไม่ ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ สุบาดาก็ต้องขอดุอานะ